มารคืออะไรเนี่ย มารคือผู้ที่ขัดขวางในการทำความดี แต่สนับสนุนในการทำความชั่ว นี่แหละจ้ะ สอนให้คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว นี่นะ ไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะ บังคับด้วย ให้ทำ ให้คิดอย่างนี้เนาะ ให้คิดชั่ว ให้พูดชั่ว ให้ทำชั่ว แล้วก็เก็บผลทั้งหมดที่บังคับได้ เซตเป็นโปรแกรมวิบากกรรม นี่นะ นี่เลยจ้ะ จะทำความดีก็ขวาง แต่จะทำความชั่วหนับหนุน นี่ก็เรียกว่ามาร นี่โดยย่อเนาะ ถ้าโดยยาวเดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะ มี มี กี่ฝูง ห้าฝูง เออเนอะ หนึ่ง
ก กิเลส
กิเลสมาร
ค
ทอ
เทวบุตรมา
เทวบุตรมาร
ม
มอ
มัจจุมา
มัจจุมาร
ขอขันธมา
ขันธมาร
อ อภิสังขารมา
อภิสังขารมาร กทมขออเออนี่นะจ๊ะกทมนี่เราจำแม่น อย่างพ้องเพาะไปพ้องกับอะไรนะจ๊ะ จ้ะ กทมขออ ก ท
เทวบุตร
ม
มัจจุมา
ขอ
ขันธมา
อ
อภิสังขารมา
อ่านี่เขาเรียกว่ามารห้าฝูงเออ นี่นะมารเนี่ยมันแยกไปแล้วเป็นห้าฝูงอืม นี่นะ ออกมาจากข้อมือนี่แหละ ไม่เชื่อนิ้วออกมาจากข้อมือไหมเอองี้นะ <laughs> มันมีที่ที่รวมที่มา นี่นะ นิ้วก็มาจากข้อมือ มือมาจากแขน มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ นี่ไง เนี่ยห้าฝูงเนี่ยซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดตอนนี้